สวัสดีครับพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ เราขึ้นเดินก่อน คู่แข่งออกทรงคล้ายๆจะเป็นห้าแต้มนะครับ <coughs> ขึ้นมาทรงนี้ แทรกขึ้นมา รับเป็นปุ้มนะครับ รับเป็นปุ้มเป็นปุ้ม ขึ้นไป ฉีกมาแนวนี้เลย ไม่รู้เพราะว่าเขาเรียกแต้มอะไรนะแต่ผมเห็นบ่อยนะครับแต้มทรงนี้ เดินสี่แฉกนี่แหละ ต่อสองก่อนนะ ไม่ให้ต่อต่อหนึ่งก็พอไม่ต่อสอง กินไหนกินนี่ กินสอง กินไหนดี บนหรือล่าง กินไหนกินกินนู่นเลย งั้นเราก็ค้ำไว้ต่อสองนะครับ นี่ครับเราได้ต่อสอง แล้วได้อยู่ตากดซะด้วยตากดอย่างนี้เขาเรียกว่าตากดนะครับ ก็คือ หนึ่งค้ำสอง หมายเลขสิบนะครับ หนึ่งตัวค้ำได้สองตัว มาแล้วครับ <coughs> เอาละได้โอกาสเข้าฮอต เข้านี่ โอ้ให้กินสามในงานนี้ <laughs> ท่วมท้นเลยครับแกคงอยากจะจบเร็วเกมนี้ อืม เอาละครับทีนี้เขาเดินก่อน เขาเดินก่อนเขาเดินก่อน ไปนี่ มานี่ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมา เอาต่อออกครับ ดีไหมนะผมว่าไม่ดีนะ ไม่ดีสำหรับฝั่งโน้นนะถ้าต่อทรงนี้นะครับ ดูดูที่ผมรู้มานะ เดี๋ยวมันจะเป็นคล้ายๆกับแต้มนิยม เดี๋ยวคอยดูก่อน ขึ้นนี่ มาแล้ว มานี่ มานี่มานี่ ทางออกไป ทิ้งร่มดีกว่าไหม หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะไล่เรียงดีๆก่อน สาม ใช่ สวยงาม ไปครับ ไป นั่นเลยแหละ งานนี้ เรียบร้อย งานนี้เข้ากิน เข้ากินหนึ่งตัว ขึ้นนี่ โอ้ ให้กินสอง ไป ไป อืม ไปนี่ ไปนี่ ไป ขึ้นไปครับ โดนอะไรไหม ไม่โดนนะ มานี่ เอาละ แค่ฆ่าฮอตเราก็ชนะได้นะครับ จบ <laughs> แค่ฆ่าฮอตเราก็ชนะได้แล้ว นั่นแหละครับ มาครับคู่ที่สอง คราวนี้คู่แข่งเดินก่อนบ้าง เอาแล้ว ของแปลกๆมาอีกแล้ว ขึ้นฝั่งนี้เนี่ยยังเล่นยากนะครับ ขึ้นฝั่งนี้เล่นยากนะครับ เล่นยาก มันเป็นแต้มยังไงไม่รู้ ผมยังไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ ไม่ถนัดเลยเวลาที่เขาเดินฝั่งนี้ส่วนมากผมจะเอาอีปุ้มนี่แหละรับครับ ถ้าเขาเดินฝั่งนี้ อาศัยว่าเหนียวเหนียวไว้ก่อน เพราะเราไม่ชำนาญนะครับ ถ้าเอามาตรฐานก็เสียวโดนล่ม <laughs> บาดเสียวจะโดนล่ม ค้ำต่อไว้ก่อน ค้ำเป็นสามเหลี่ยมไว้ ค้ำเป็นสามเหลี่ยมไว้ แทรกกินสะบอก ขึ้นนี้ก่อน ขึ้นนี้ก่อน ใจเย็นๆก่อน อยากใจจริงใจหนึ่งก็อยากเดินสิบเอ็ด สิบห้านะ แทรกนะครับ ใจหนึ่งก็อยากรักษาสมดุลของหมากไว้ก่อน เดินโครงสร้างดีๆก่อนแล้วค่อยบุก เอาแล้วครับแหมมีสักตัวหนึ่งอยู่ตรงหมายเลขสิบเจ็ดนี่สวยเลย สิบ สิบสี่เลย <laughs> ได้สินได้กินสามต่อเลยนะครับ ถ้ามีเบี้ยตัวหนึ่งอยู่ตรงหมายเลขสิบเจ็ดสวยงามมากเลย หลบไป ขึ้นไป แทรกเข้ามา บุกไป แทรกเข้ามาไหม ไม่มาครับ บุกไป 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 หลุดมานี่ ต่อค้ำสูง ต่อขึ้นมา ไปนี่ เบียดขึ้นมา ไปนี่ อ้าว ได้กินสอง แต่เขาก็ได้กินสอง แล้วเราก็ได้กินกลับไป ไป เดินไหนดีทีนี้ ลงมาเข้าฮอต ไปนี่ อ้าว เป็นเรื่องแล้วงานนี้ ไปนี่ ไปนี่ <laughs> เสียสามต่อเลยครับ สุดยอด เอาละครับ เราเดินก่อนบ้าง โอ้โห เกมนี้นานมากทีนี้ ไป ขึ้นมา ไป เอากองโจรไป ขึ้นมา นั่นแหละดีมากขึ้นได้สวย ขึ้นได้สวยขึ้นได้สวย เอาละครับเบียด เบียดนี่ อ้าวมีหลบมีหลบมีหลบ ขึ้นไป มีหลบด้วย <laughs> หลบมาทรงนี้ ค้ำสูง ค้ำสูงค้ำสูง มาครับขึ้นมานี่ ดักตัวหมายเลขยี่สิบไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะลงมาก่อกวนเรา ลืมเลยนะเนี่ยลืมสังเกตตัวนี้ ขวามือมีตัวหนึ่งนะครับห้อยอยู่โอ้โหลืมเลย ดีนะที่นึกขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดเขาลงมากดดันนี่เล่นยากเลยนะ ขึ้นนี่มาร่มได้ไหมมีอะไรทิ้งร่มไหม ยังเนาะเพราะว่าสิบไป สิบห้าไปสิบไม่ได้นะครับ มานี่ เอ๊ะเหมือนจะเห็นสามต่อไหม อืม ไปนี่ก่อน ค้ำก่อน เนาะลงมาแล้ว เนี่ยครับไปเห็นสองต่อสิบสี่ไปสิบ สิบสี่ไปสิบไปสิบ เอายังไงดีพี่ ขึ้นมานี่ดักดักสองก็เรียกว่าดักไม่ให้เรากินสองได้ งั้นเราก็ไปเข้าฮอต ลงมานี่ เราก็ไปเข้าฮอต ตอนนี้สิ่งที่กังวลคือจะเข้าฮอตเบอร์อะไร เบอร์สองกินสองทาง เบอร์หนึ่งไม่ได้กินสักทาง <laughs> แต่ว่าน่าจะสวย เอาละเขาลด เขาลดเงื่อนไขเราลงแล้ว กินทางเดียวหมายเลขเจ็ดก็พอ นี้ครับเขาต่อแล้ว มีทิ้งร่มไหมเนาะมีทิ้งร่มไหมเอ่ย เข้ากิน เข้ากินฟรีหนึ่งตัว ไปครับ เข้าฮอตได้ไหมเข้าฮอตได้นะครับแต่ว่าก็ โดนสองต่อ ไป ไป เอ้าให้กินเหรอ อ๋อยอมเขายอมครับรู้เลยว่าเขายอม กดยอมเลยก็ได้พี่ไม่ต้องเดินให้สุดก็ได้ กดยอมเลยก็ได้หรือ <laughs> ไม่อยากให้ปล่อยเวลาหมดแค่ แต่สงสัยคู่แข่งน่าจะปล่อยเวลาหมด ขออนุญาตหยุดวิดีโอเนาะเพราะว่าเขาเหลือแค่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ครับผมน่าจะชนะแล้วแหละไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับสี่ต่อหนึ่ง